สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเขาสวนกวาง ประกอบด้วย อนุกรรมการจำนวน 11 คน คือ นายอำเภอเขาสวนกวาง ท้องถิ่นอำเภอ เกษตรอำเภอ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 5 ท่าน พัฒนาการอำเภอ และนักวิชาการพัฒนาชุมชนผู้รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยที่ทำการสำนักงานตั้งอยู่ที่ว่าการอำเภอเขาสวนกวาง ชั้น 2 มีห้องสำนักงานเป็นสัดส่วน และเป็นระเบียบเรียบร้อย มีจุดให้บริการ มีชั้นสำหรับจัดเก็บเอกสารอย่างเป็นระบบ ด้านการบริหารจัดการงบประมาณ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ได้รับการจัดสรรงบบริหาร 101,235 บาท ดำเนินการเบิกจ่าย 94,522 บาท คิดเป็น 93.37% ได้รับการจัดสรรงบอุดหนุน 55,000 บาท ดำเนินการเบิกจ่ายครบ 100% ได้รับการจัดสรรงบทุนหมุนเวียน 515,000 บาท ดำเนินการเบิกจ่ายครบ 100% การบริหารจัดการหนี้ อำเภอเขาสวนกวาง เป็นอำเภอที่ไม่มีหนี้ค้างชำระ ซึ่งใช้หลัก 4 ต ในการบริหารจัดการหนี้ ดังนี้ ต ตรวจสอบ เป็นการพิจารณาสมาชิกและกลุ่มก่อนการเป็นหนี้ ต ติดตาม เมื่อได้รับเงินและดำเนินงานโครงการ ต้องมีการลงพื้นที่ติดตามและให้กำลังใจ ต ตักเตือน แจ้งเตือนก่อนครบกำหนดชำระเงิน โดยการโทรศัพท์พูดคุยและแจ้งทางไลน์ส่วนตัว ต ต่อเนื่อง ต้องมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังดำเนินการส่งเสริมสมาชิกกองทุนในด้านต่างๆ ได้แก่ ส่งเสริมด้านการตลาด โดยมีช่องทางออฟไลน์ เป็นงานประเพณีระดับอำเภอหรือจังหวัด เช่น งานไก่ย่างเขาสวนกวาง งานไหม และช่องทางออนไลน์ ได้แก่ เฟซบุ๊ก และไลน์ ส่งเสริมให้มีการลงทะเบียนโอท็อป ได้แก่ กลุ่มทอผ้าไหมบ้านทุ่งบ่อ กลุ่มทอผ้าไหมบ้านดงบัง กลุ่มทอผ้าไหมบ้านห้วยยาง กลุ่มข้าวหลาม กลุ่มทอผ้าฝ้ายบ้านนาง้อง กลุ่มเพาะเห็ด กลุ่มแปรรูปผ้า เป็นต้น ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ได้แก่ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ การเข้าสู่มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน การเข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปกลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนา หรือควอดแดนดี ซึ่งมีกลุ่มที่เข้าร่วมในการฝึกอบรม คือ กลุ่มแปรรูปผ้า บ้านโนนทอง หมู่ที่ 5 ตำบลคำม่วง การสร้างเครือข่ายอาชีพ ระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด ได้แก่ เครือข่ายกลุ่มทอผ้าไหม เครือข่ายกลุ่มเพาะเห็ด เครือข่ายกลุ่มแปรรูปผ้า เครือข่ายกลุ่มข้าวหลาม นอกจากนี้ยังมีการติดตามกลุ่มอาชีพของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยคณะอนุกรรมการกลั่นกรองระดับอำเภอ คณะทำงานขับเคลื่อนระดับตำบล และอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนระดับหมู่บ้าน การประชาสัมพันธ์ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ เฟซบุ๊ก และกลุ่มไลน์ต่างๆ ได้แก่ ไลน์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ไลน์กำนันผู้ใหญ่บ้าน ไลน์อำเภอเขาสวนกวาง จากผลการดำเนินงานจะเห็นได้ว่า สำนักงานเลขานุการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ ส่งผลให้การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเขาสวนกวาง มีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายตามกำหนด